สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับ ลุงลีจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ล่าสุดกิจกรรมมีชื่อว่า To the Top รับรางวัลไม่หยุดยั้งนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงเนี่ย โอ้ย ไปดิ เดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนนะ ข้อมูลอีเวนต์ก็มีตั้งแต่วันที่วันนี้วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มีนาคมนะครับ อ่ารายละเอียดก็ตามนี้เลยนะ เอฟ ซี เข้าไปอ่านดู เอาง่ายๆอ่ะ กิจกรรมเนี่ยต้องมีเสีย อาร์ พี อ่ะครับ ต้องมีเสีย อาร์ พี อ่ะ <laughs> ลุงพออ่านมาคร่าวๆแล้ว สรุปเลยนะ ก็คือ เราจะถ้าเราอยากจะสุ่มรางวัลปลดล็อกโซนทองเนี่ย เราต้องผ่านทองแดงก่อน ผ่านเงินก่อน ผ่านทองก่อน ซึ่งการผ่านทองแดงอ่ะ เราจะต้องสุ่มสามครั้งนะครับ เพื่อที่จะมาสามารถมาปลดล็อกโซนเงินได้ แล้วเราต้องปลดล็อก แล้วก็ต้องสุ่มอีกสามครั้ง เพื่อที่จะมาปลดล็อกโซนทองได้นะครับผม คราวนี้ลุงจะสุ่มจนถึงโซนทองเลยก็คือสุ่มโซนทองแดงสามครั้ง แล้วก็เงินสามครั้ง แล้วก็โซนทองอีกสามครั้ง มาดูกันนะครับว่าลุงลีจะได้อะไร ซึ่งแต่ละสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ อาร์ พี ไม่เท่ากันนะ โซนทองแดงจะถูกหน่อยนะครับ จะถูกหน่อย ส่วนเงินก็จะแพงกว่าแพงมาอีกนิดนึง แล้วก็ทองนี่แพงมาก ซึ่งอัตราแต่ละเนี่ยจะเห็นได้เลยเนี่ย โซนแดงครั้งแรกใช้ สิบเก้า อาร์ พี นะ สี่สิบเก้า แปดสิบเก้า โซนเงินก็ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สองร้อยเก้า แล้วก็โซนทอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยหกสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลย อันนี้เรามาดูกันนะครับว่าแจ็คพอตของโซนแดงมีอะไรคลิกไปที่ของรางวัลนะ มีโอกาสได้นี่เลย ออฟสองลูกนะครับกับไข่ ส่วนแจ็คพอตของโซนเงินก็คือ เลือก skin epic งั้นลุงขอเลือกเลยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้ไม่มียูมิอ่ะเอ้ยยูมิดิเออ มียูมิโอ้ย เฮ้ย skin ใหม่ก็มา เฮ้ย เอาเลือกไม่ได้เหรอ อย่าบอกว่าแจ็คพอตเงินเลือก skin อ๋อ อาจจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนถึงจะเลือกได้นะ โอเค งั้น อะไรงั้นลุงเริ่มเลยแล้วกันนะ สุ่มฟรีทุกคนมาดูซิว่าฟรีครั้งแรกของลุงแจ็คพอตจะแตกไหมนะครับผม เอฟ ซี มาสุ่มฟรีดูซิว่าแจ็คพอตจะแตกไหม ยืนยันใช้สิทธิ์สุ่มฟรีนะคะ ค่ะ โอเค ยืนยัน โอ้เลือกของรางวัล เฮ้ยสุ่มฟรีมีให้เลือก ก็ต้องเลือกโทเค็นอยู่แล้วล่ะถูกไหม เอาโทเค็นดีกว่าเพราะว่า เศษกุญแจ Orange Essence B เอาโทเค็นละกัน สรุปสุ่มฟรีได้ โทเค็นโอ้ยมันล็อกเปล่าเนี่ย เอฟ ซี ลุงก็ได้โทเค็นสวัสดีครับโยก <laughs> โอเคต่อไปสุ่มรางวัลสี่สิบเก้าครั้งที่สองใช้สี่สิบเก้า อาร์ พี นะลุงจะปลดล็อกโซนแดงดังนั้นลุงต้องสุ่มให้ได้สามครั้งโอเคครั้งที่สอง ยืนยันดูซิว่าครั้งที่สองสุ่มครั้งที่สองลุงจะได้อะไรแจ็คพอตจะแตกไหม โอ้ยโอ้ย ตกใจนี่อีมูนี่หว่า กับโทเค็นเลือกของรางวัลอะไรดีนะ ลุงขอเลือกนี้ละกันกล่อง Masterwork Chest เผื่อสุ่มได้ skin นะครับ เผื่อสุ่มได้ชิ้นส่วน skin โอเค ถือว่าเกลือนะเนี่ย มาครั้งที่สามดูซิครั้งที่สามแจ็คพอตจะแตกไหมเนี่ยนี่คือแจ็คพอตนะ เออดูซิว่าแจ็คพอตจะแตกไหมเนี่ยครั้งที่สาม ลุ้นกันยืนยัน โอ้ยโคตรเกลือ ครั้งที่สามโอ้ อะไรวะเนี่ยเลือกโทเค็นโอ้ยแจ็คพอตไม่แตกนะ โซนแดงลุงแจ็คพอตไม่แตกคราวนี้ลุงมาลุ้นต่อที่โซนเงินนะครับผมก่อนอื่นก็ขอเลือก skin ก่อนเลย เอายูมิบีเนี่ยแหละยูมิบีเนี่ยแหละ ยูมิบี นะครับผมนี่เดี๋ยวลองดูดิบีมีอะไรไหม โอ้ย skin ใหม่เยอะเหมือนกันนะบีอ่ะ เนี่ยสามอันเนี้ยโอ้ย skin ใหม่ก็ออกว่ะ skin ใหม่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี อันเอาอันไหนดีนะ เอาไหนดี เอฟ ซี เอายูมิบีแล้วกันเพราะว่า เฮ้ยทำไมเลือกไม่ได้อ่ะ เนี่ย ยกเลิก มันไม่ให้เลือกสงสัยมันคงจังหวะที่เราได้แจ็คพอตมันคงให้เราเลือกที่หลังนะครับโอเคงั้นไม่เป็นไร เอานี่มา มาลุ้นกันว่าโซนเงินนะครับลุงจะแจ็คพอตแตกไหมภายในสามครั้ง โซนเงินครั้งที่หนึ่งลุย ยืนยัน โอ้ เกลือ อะไรวะเนี่ย เอ้ยครั้งที่สอง ยืนยัน โอ้อะไรเนี่ย อีโม เอากล่องแล้วกันโอ้เกลือมากเลยเนี่ย ครั้งที่สองเกลือ ครั้งที่สามดูสิ จะได้เลย จะได้แจ็คพอตจะแตกไหมเนี่ยครั้งที่สาม ครั้งที่สามแจ็คพอตจะแตกไหมเนี่ย มา ยืนยัน โอ้ยครั้งที่สามก็ไม่แจ็คพอตไม่แตกอ่ะ โอ้ ยืนยัน คุณได้สิทธิ์เข้าถึงระดับทอง เฮ้ยถ้าถ้าลุงสุ่มอีกทีหนึ่งลุง ลุงก็มีโอกาสได้นี้เลยไหมเนี่ย สามร้อยสี่สิบเก้าเพื่อแลก epic ลุงลองดูนะ ไม่รู้ว่าคลิกนี้แล้วจะได้นี้หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อน เออว่าเนี่ยมีโอกาสนะ ดังนั้นลุงสุ่มอีกทีหนึ่งต้องได้นี่เดใช่ไหมลองดูนะ ถ้าได้นี้ก็ก็คุ้มอยู่อะ ยืนยัน เฮ้ยได้ว่ะโอเคอะอย่างน้อยก็โอเคอะนะ ลุงเอายูมิ ยูมิลุงไม่มีแชมเปี้ยน ไม่รู้ว่าดูซิว่าแชมเปี้ยนจะให้มาเลยหรือเปล่านะ ต้องรอดู แต่ถ้าไม่ให้ก็กลายเป็นกรอบ skin กรอบทองยืนยัน โอเค มาลุงได้ ยูมิแล้วไหนมาดูซิว่า ได้ skin โอ้ยแสดงว่าได้แชมเปี้ยนด้วยสุดยอดเลย เอฟ ซี สุดยอดเลยเพราะลุงไม่มีไม่มีแชมเปี้ยนยูมินะ ก็โอเคอ่ะกิจกรรมนี้ได้ทั้ง skin แล้วก็แชมเปี้ยนด้วย โอเคเลยอ่ะ เฮ้ย น่าจะใช่นะเพราะลุงไม่มี แป๊บนึงนะครับอยู่ไหนวันนี้ไปไหนเนอะนี่นี่นี่ ต่อต่อต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงขอดูก่อนนะ นี่ใช่ด้วยไม่มีแชมเปี้ยนก็ได้ ได้แชมเปี้ยนด้วยนะดีมากเลย เอฟ ซี มาคราวนี้มาสุ่มรางวัล โซนทอง มาโซนทองโซนทองดูซิว่าครั้งเดียวขอแจ็คพอตแตกได้ไหมเนี่ยโอ้นี่แห้วมาทั้งทองแดงแล้วก็เงินแล้วนะเนี่ยกิจกรรมเนี่ยอะไรครับเนี่ย มา เอฟ ซี มาลุ้นกันนะ ขอ แจ็คพอตแตกเลย ไม่ต้องแสดงหน้านี้อีก ไม่แสดงอ่ะยืนยันแจ็คพอตแตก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  โอ้ ไม่แตกอะ อะไรวะ อย่างเกลือเลย ไม่ได้มีความเป็นพิเศษอะไรเลยเนี่ย มา ลองดูที่ครั้งที่สองจะจะแตกมั้ยเนี่ยแจ็คพอต ยืนยัน โอ้ย ไม่ไม่แตกอ่ะ ไม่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 เลย เอฟ ซี ไม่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 เลยมาคราวนี้ ดูซิว่าถ้าหกร้อยเก้าสิบเก้าเราสามารถเลือกนี้ได้ใช่ไหมงั้นลุงเลือกนี้ดีกว่าเนาะ สิบอันน่ะ ดูซิ ต้องได้แล้วยังไงต้องได้แล้วมา ต้องได้แล้ว เลือกนี้ดีกว่าสิบอัน สิบชิ้นส่วน skin เนาะถ้าอันนี้มันได้แค่ประมาณเจ็ดแปดอะ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะ บางทีก็ได้สิบสอง สาม สาม เก้า มีโอกาสได้เก้า ชิ้นส่วน skin เอาไงดีว่าลุ้นอันไหนดีวะเนี่ย เอาไหนดี เอฟ ซี บอกลุงหน่อยว่าลุงจะเอาไหนดีเอาออฟสิบลูก หรือว่าเอา เอานี่ Luna Square Bag เนี่ย อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะเนี่ย เอ้ยอันไหนจะคุ้มกว่ากัน ลองดูนี่แล้วกันนะ ออฟนี่เปิดบ่อยแล้วนะครับเอานี่ดีกว่ามายืนยัน โอเค มาดูนะครับว่าลุงไปใช้ไปทั้งหมดกี่ อาร์ พี โอ้ค่อนข้างน่าจะเยอะน่าจะเยอะ เยอะ เยอะจริงๆเดี๋ยวขอคิดเลขก่อนนะ สิบเก้าบวกแปดสิบเก้าบวกเก้าสิบเก้าบวกร้อยสามสิบเก้าบวกสองศูนย์เก้าบวก สามสี่เก้า บวกหนึ่งเก้าเก้าบวกสามหกเก้า แล้วก็บวก หกเก้าเก้าโอ้กิจกรรมนี้ลุงใช้ไปทั้ง สองพันสองร้อยหนึ่ง อาร์ พี อ่ะ โอ้เยอะมากต้องดูซิว่า สองพันสองร้อยหนึ่ง เนี่ย ได้อะไรมาบ้างเนี่ย โอ้ยกำเลยแดงดีกว่าลุงโอ้ยเซ็งเลยไม่เป็นไร ได้ของมา สองพัน เท่าไหร่นะ สองพัน กว่า อาร์ พี อ่ะ ได้กล่องทองมาหนึ่ง สองกล่องแล้วก็ Luna Square Bag สามอันแล้วก็อบสี่ลูกแล้วก็กล่องธรรมดาหนึ่งลูกนะครับผม แรงก่อนมา เรามาลุ้นกัน เอฟ ซี เปิดกล่องทองก่อนแล้วกันนะเปิดพร้อมกันเลยนะทีละสอง มา เปิดเลย โอ้ โหได้ skin สวย ซาเลนเจอร์ ซาเลนเจอร์นะครับผม โอเคอันที่สองล่ะ โอ้ โอเค ต่อต่อ ของ เฮเทคเชส มามามาให้ได้เชฟเปิด เฮ้ย เกลือครับผมมา อ่าลูนิบีสสี่ลูกเลยนะเปิดพร้อมกันเลยทีเดียวสี่ลูกลุยกัน ลุยกันนะครับ เอฟ ซี ลุย โอ้ pentakill epic มา เอ้ยนี่ก็ epic อ่านี่ skin ธรรมดา โอ้นี่ legacy นะครับผมเท่ดีนะ มาคราวนี้ เอฟ ซี เรามาลุ้นกัน โอ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้น เอฟ ซี ตื่นเต้นมากเลย เปิดทีละถุงนะ เนี่ยมันบอกมีโอกาสได้เลยอ่ะ สามชิ้น โอเคนะมา ลุ้นกันเปิด Luna Square Back นะครับผมทีละ ครั้งนะเปิดแล้วนะ เอฟ ซี ลุ้นกัน ครั้งที่หนึ่ง โอ้ โหถือว่าได้สี่ skin นะถูกไหม เฮ้ยก็โอเคอ่ะ เนี่ยถือว่าได้สี่ skin เรามาดูกันนะว่าจะได้อะไร เห็นไหมแจมแจม โอเค โอเค อ่ะ ต่อต่อต่อ เปิดต่อต่ออันนี้ อู้ได้สาม โอ้ วันนี้สวยอ่ะ โอ้ มาถุงสุดท้ายนะ เอฟ ซี ดูซิว่าจะได้สี่หรือสาม ถ้าดูอย่างเงี้ยลุงว่าการสุ่มถุงแดงเลือกถุงเลือกออฟสิบลูกจะดีกว่านะเพราะว่ามันได้ skin หลากหลายอ่ะมีโอกาสได้ legendary มีโอกาสได้ epic แต่ถ้าเราเลือกไอ้ถุงเนี่ยมันได้ได้แต่ชิ้นส่วน skin ที่อยู่ในธีมของมันอ่ะธีมตุจีนอ่ะ โอ้นี่ได้สาม ก็ถือว่าสี่สามสามสิบ ก็เท่ากับเปิด orb สิบลูกใช่ orb สิบลูกดีกว่าลุง confirm เลยนะครับผมถ้าใครจะเปิดเลือก orb ดีกว่านะครับ โอ้ดูดิได้แต่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ legacy มาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคมาดูกันว่าทั้งหมดได้กี่ skin โอ้ สี่แปดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหก skin นะสิบหกอันนี้อีกอันสิบเจ็ด skin อ๋อสิบมันสิบหกสิบเจ็ด skin นี่มันต้องมีสอง skin ที่มันสุ่มไม่ได้ อืมงั้นต้องแลกละดูซิลุงอยากแลกอะไรดี อันนี้ก็สวยนะเนี่ย โอ้นี่ก็นี่ก็เขียวมาเลยอะ แลกอันไหนดีอะ แนะนำลุงหน่อย ซี เอฟ ซี ถ้าลุงจะแลกเอ่อ แลก Legacy อ่ะ ลุงจะเอา Legacy อันไหนดี รักไหม รักนี้ก็สวยนะ หรือว่าเอานี่ Challenger นิดาลีก็สวยนะ หรือว่าเอาทาริกเขียวอ่ะ <laughs> นี่ก็สวย นี่ก็สวยดีเนี่ยโอ้ยเลือกไม่ถูกดูสิปลาดุกเหรอโอเค อ่ะเอาปลาดุก นะครับ ปลาดุกเลย โอเค อ่าเฮ้ยปลาดุกสวยสวยสวยจริง คราวนี้ต่อไปล่ะต่อไปล่ะเพราะว่าลุงต้องเลือกเลือกได้อีกอันหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันจะได้เข้าชุด เพราะลุงจะสุ่มห้า skin นี่มีสี่ห้าหกเจ็ดแปด รวมกันนี้เป็นเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามีอีกอันหนึ่งอ่ะที่ลุงจะสุ่มเฮ้ยที่ลุงจะแลกอ่ะเลือกอะไรดี อันไหนดีนะ อันไหนดีนะ Challenger ดีไหม ถูกดี <laughs> ไอ้นี่ก็ดีนะ เอาไงดีเนี่ยแลกไม่รู้จะแลกอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวรอ เอฟ ซี แล้วกัน เอฟ ซี อยากให้ลุงแลกอะไรมา พิมพ์บอกบอกลุงหน่อยว่าควรแลกอะไรอีกหนึ่ง skin Legend ไม่เอาอ่ะนี่เหรอ แลกอ๋อไอเดียดีนะถ้าเราเอา ย่อยมันอะ ถูกไหม รักเหรอ เออรักก็สวยนะ แจ็ค แจ็คย่อยทิ้งดีไหมแจ็คอะเพราะว่ามันได้ มันได้เยอะดีนะชิ้นส่วน skin อะ Legend ลุงไม่แลกดีกว่าไม่ย่อยเดี๋ยวเอาไว้แบบสุ่มแล้วได้ Legend อะโคตรเท่อะเอาไว้ขิง เอฟ ซี ดีกว่า <laughs> สุ่มแล้วได้ Legendary นี่มันเท่นะ สะใจมากเลยงั้นแลก skin แลก skin นี้แล้วกันดีไหม เพื่อเราจะได้ไม่มีโอกาสสุ่มได้มันไงถูกไหมเราแลกไว้ก่อนจะได้ไม่มีโอกาสสุ่มได้มัน เอาพวกนี้ไว้สุ่มดีกว่า โอ้โหลุงนี่มัน สุดยอด genius เลยนะ แลกเพื่อที่จะไม่ได้มีโอกาสสุ่มได้มัน โอ้มา มาคราวนี้มาสุ่มกันดีกว่าว่า Legendary จะออกไหมเนี่ยมา โอเคสุ่มเลย มา มาลุ้นกันนะ เอฟ ซี ดูซิว่าสุ่มแล้ว Legendary จะออกไหม Legendary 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 บวกหนึ่งครับผม <laughs> ดูซิว่า Legendary ออกไหมเนี่ย เอ้ย ลุงกดแล้วนะ Legendary นะ Legendary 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 โอ้ย Epic เฮ้ย Epic ก็ยังดีอะ Epic ก็ยังดีอะ เนี่ย Cosmic เนี่ยได้ Epic นะ โอ้ยคุ้มแล้วพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี เฮ้ยเฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือ ต่อต่อต่อ เอา Epic ดีกว่า เอาจิงสองตัวเลย เฮ้ย จิงสองอันเลย จิงสองอันกับ กับนี่ดีกว่า ดูซิดูซิจะได้อะไร จิงสองตัวสองคู่ double จิง ดูซิ double จิงจะได้อะไร มาลุ้นกัน โอ้ย Pentakill ลุงนึกว่า Pentakill Legendary Pentakill Epic Pentakill โซน่าว่ะ โอ้ย อย่างเกลือเลย skin ธรรมดามากเลยอะ ตกใจนึกว่า Pentakill อะไรแบบเจ๋งๆ เอ้ยแต่ก็สวยนะ skin นี้ถือว่าสวย ก็โอเคอะ มาต่อต่อ มา นี่รักเหรอ สวยเหรอ สวยนักใช่ไหมรักสวยนักใช่ไหมรักสวยนักใช่ไหม มา รัก เอา Legendary มาให้ลุงหน่อยสิรัก น้องรักจ๋า มา Legendary ขอ Legendary หน่อยครับ ดูสิ พูดลุ้นเลย โอ้ Pentakill อีกแล้วไอ้ เมื่อกี้นี้ Pentakill โซน่า นี่ Pentakill คาตัส โอ้อะไรครับเนี่ย ขาดอีกสาม Pentakill นี่เปิดวงดนตรีได้เลยนะเนี่ย เอ้ย มา เหลืออีก อ่า บอมบอมบอม ลูกพี่บอม ลูกพี่เซต แล้วก็ ลูกพี่แจ็ค เอ้ย ลูกพี่แจ็ค ลูกพี่แจ็คเอา Legendary มาให้ลุงนะลูกพี่แจ็ค ลูกพี่แจ็คขอ Legendary นะครับ ลูกพี่แจ็ค Legendary Legendary โอ้ โอเค ลูกพี่แจ็คเอากล่องมาให้ลุงเปิดเล่น อืม ได้อยู่มา อันที่สามอะไร หนึ่งร้อย Orange Essence และอันที่สี่ล่ะ skin ถาวร ใช่ไหม โอ้ สปุกกี้ แกแบงค์เหรอ แกแพงโอ้ เกลือ skin ธรรมดามากเลยอ่ะ ลูกพี่แจ็ค ลูกพี่แจ็ค ไอ้แจ็ค <laughs> เอ้ย ไอ้แจ็คเล่นลุงซะแล้ว ไอ้แจ็ค มา skin สุดท้ายมาลุ้นกัน เอฟ ซี มา Legendary จะออกไหมเนี่ย ออกโชว์สดๆเลย ดีใจกันสดๆเลยนะ เอ้ย อดขิง เอฟ ซี เลย อดขิง เอฟ ซี เลย เอ้ย Legendary สิ อ้ายเกลือ skin เกลือ โห ห้า skin เกลือล้วนๆ เกลือ โอ้ย รู้สึกไตสะเทือน <laughs> มา มาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้ลุงใช้ไปทั้งหมด สองพัน สองพันสองร้อย อาร์ พี อ่ะนะ ได้มาทั้งหมด หนึ่ง skin สอง skin สาม skin สี่ skin ห้า skin หก skin แปด skin แปด skin มี epic สามก็โอเคนะ epic สาม epic สามก็หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบคูณสาม บวกกับ skin ธรรมดา ห้า skin เลยเหรอ skin ธรรมดาเนี่ย บวก ห้าร้อยยี่สิบ บวกห้าร้อยยี่สิบ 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 โห ก็โอเคนะ ลุงได้ skin กลับมาในรูปแบบ อาร์ พี อ่ะ มีมูลค่าทั้งหมด หกพันหกร้อยห้าสิบ อาร์ พี เลย เอฟ ซี โอ้ สุดยอด โอเคอ่ะ ก็กิจกรรมนี้ก็โอเคนะ ก็ถือว่า ละลาย อาร์ พี ได้ดีเลยอ่ะ <laughs> โอเค นะครับผม กิจกรรม To the top to the top to the top อย่างไรนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับกิจกรรมรีวิว to the top สดๆ ร้อนๆ เลยนะ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย แล้วก็กดติดตามลุงด้วย กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลุงขอจบ stream นี้ไปก่อนแล้วหลังแล้วเราลุงเปิด stream อีกใหม่หนึ่งจะเป็น stream เล่นกับลุงนะ แล้วเจอกันใหม่ เอฟ ซี bye bye ครับผม